ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นชุดเบรกสำหรับรถ Daihatsu Mira นะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นเบรกล้อหน้าค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้นะคะจะเป็นเบรกล้อหลังนะคะสำหรับเบรกล้อหน้านะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผ้าดิสนะคะ เป็นผ้าดิสใหม่นะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นแบบนี้นะคะ ใช้ได้ 2 ล้อค่ะ แล้วก็จะเป็นลูกสูบดิสเบรกแบบนี้นะคะไซส์เป็น 51คูณ44.5 นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นไซส์สำหรับรถ Daihatsu Mira โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกยางชุดซ่อมนะคะ ตัวนี้ครบชุดนะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 ล้อค่ะ กลุ่มนี้นะคะเป็นล้อหน้าค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้นะคะจะเป็นของล้อหลังนะคะ จะเป็นผ้าเบรก1ชุดมี 4 ชิ้นนะคะ ใช้ได้ 2 ล้อนะคะ ลักษณะของผ้าเบรกจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้คือใช้ 1 ล้อนะคะ จะแบบมีรูสี่เหลี่ยมชิ้นหนึ่งแบบไม่มีรูสี่เหลี่ยมชิ้นหนึ่งอย่างนี้นะคะ ใช้เป็นชุดอย่างนี้ 1 ล้อ แล้วก็อันนี้ 1 ล้อนะคะ แล้วก็จะเป็นแม่ปั๊มเบรก2ตัวนะคะ จะมีแบบมีตัวไล่ลมแบบนี้นะคะ 1 ตัว แล้วก็แบบไม่มีตัวไล่ลมแบบนี้นะคะ 1 ตัว อย่างนี้ก็คือใช้ข้างละ 1 ล้อนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดเบรกล้อหลังทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อหน้าค่ะ ตัวนี้คือรถ1คันเลยนะคะ สินค้าขายเป็นชุดแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการแยกชิ้นทางร้านก็ขายเช่นเดียวกันนะคะ ต้องการชิ้นไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ